คีเลตคืออะไร เลือกใช้อย่างไร คีเลตคือสารที่จับล้อมธาตุประจุบวก เช่น เหล็ก ซิงค์ แมกนีเซียมไว้ เพื่อไม่ให้ธาตุอาหารอื่นเข้าทำปฏิกิริยา ทำให้ธาตุอาหารที่มีสารคีเลตจับล้อมไว้ไม่เกิดการตกตะกอนง่าย โดยมีการทำงานของคีเลตและโครงสร้างทางเคมีดังนี้ ตัวอย่างการทำงานของคีเลตและโครงสร้างทางเคมี คีเลตเป็นสารที่มีลักษณะคล้ายกรงเล็บที่จับล้อมธาตุอาหารไว้และทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ธาตุอาหารทำปฏิกิริยากันจนเกิดการตกตะกอน ตัวอย่างคีเลต2ประเภท 1. คีเลตธรรมชาติ เป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น อะมิโนแอซิดหรือกรดอะมิโน ฮิวมิกแอซิดหรือกรดฮิวมิก ฟูวิกแอซิดหรือกรดฟูวิก 2. คีเลตสังเคราะห์ เป็นสารที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อใช้คีเลตธาตุอาหาร เช่น EDTA DTPA EDDHA ประโยชน์ของสารคีเลตโดยรวม ลดปัญหาการตกตะกอนเมื่อผสมกับธาตุอื่น เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยและลดการสูญเสียธาตุอาหาร เพิ่มอัตราการดูดซึมธาตุอาหาร นำพาธาตุอาหารเข้าสู่พืชได้ง่ายขึ้น ทำให้พืชดูดซึมเร็วและนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ป้องกันและลดปัญหาการขาดธาตุอาหารโดยเฉพาะธาตุที่มักถูกตรึงในดินเช่นเหล็ก สังกะสี ทองแดง แมงกานีส แคลเซียม เป็นต้น การเลือกใช้คีเลตให้เหมาะกับพืช คีเลตธรรมชาติ เน้นการฟื้นฟูพืช กระตุ้นการเจริญเติบโต เร่งดอก เร่งผล พืชดูดซึมและนำไปใช้ได้ไว เหมาะกับพืชทุกชนิด คีเลตสังเคราะห์ เน้นบำรุง ป้องกันหรือแก้ปัญหาเฉพาะทาง เช่น บำรุงใบ เพิ่มคลอโรฟิลล์ ใช้แมกนีเซียมคีเลต ป้องกันผลแตก ใช้แคลเซียมคีเลต ป้องกันอาการขาดธาตุอาหาร ต้นใบสมบูรณ์ ใช้จุลธาตุรวม เหมาะกับพืชทุกชนิดที่ต้องการบำรุง เพิ่มคุณภาพหรือรักษาอาการขาดธาตุ